สวัสดีค่ะ ชาวข่าวสดมูเตลู อาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัสมาแล้วนะคะสำหรับคำทำนายของวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยที่ไพ่ชัญญาไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะ การงานช่วงนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างรั่วไหลต้องปิดให้มิดนะคะ หรือกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ หรือคุณกำลังรออะไรบางอย่างอยู่เพื่อเติมเต็มสำหรับเรื่องการเงินรอคอยเงินก้อนอยู่ค่ะ เพื่อทุกอย่างจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ความรักบ่นหน่ายเซ็งเครียด แล้วก็ไม่ค่อยสามัคคีกัน ไม่ค่อยรักษาน้ำใจกันเลย แอบจับผิดซึ่งกันและกันค่ะ เรื่องสุขภาพระวังน้ำรั่วหลังคารั่วไฟกระพริบไฟดับกระเบื้องแตกกระจกร้าวรายจ่ายเยอะ และในนี้นะคะ หมายถึงดื่มน้ำน้อยจนเกินไปค่ะ มันออกกำลังกายบ้างนะคะ มีอาการปวดเมื่อยเนื้อตัวค่ะ การงานช่วงนี้จะมีคนที่รู้จักแนะนำบอกต่อๆกันมาจาก connection นะคะ แต่สิ่งที่คาดคิดเอาไว้บางครั้งอาจจะมีการพลิกผันกระทันหันค่ะ แต่ไปในทิศทางที่ดีค่ะ ด้วยความเก่งและพรสวรรค์ของที่คุณมี การเงินอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปทำบุญนะคะ หรือเสียเงินระวังห้ามให้ใครยืมเงินค้ำประกันเล่นแชร์ มีเกณฑ์โดนโกงโดนหลอกด้วยค่ะ ช่วงนี้ทำบุญหมั่นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ความรักหวานแหววจูจีกันดีค่ะ เรื่องสุขภาพดื่มน้ำน้อยจนเกินไปปวดฟันเจ็บคอร้อนในค่ะ ช่วงนี้จะเซ็นสัญญาอะไรเรื่องการงานระมัดระวังนิดนึงนะคะ เอกสารสัญญาคดีความตัวบทกฎหมาย มีเกณฑ์โดนโกงหรือโดนหลอกค่ะ อย่าเพิ่งลงทุนในสิ่งที่คุณไม่มั่นใจ เพื่อนเก่าคนเก่า connection เก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ จะมีการกลับมาค่ะ ในนี้มีปัญหาให้เข้าหาผู้ใหญ่ได้เลย เรื่องการเงินเครียดวิตกกังวล มีเกณฑ์โดนโกงโดนหลอกอย่าเพิ่งลงทุนในช่วงนี้ค่ะ ระวังเงินหายของโดนขโมย ความรักโกรธงอนกันประจำค่ะ คนเก่ากลับมาสุขภาพปวดหัวไมเกรนความดันโรคซึมเศร้าค่ะ เรื่องการงานกำลังจะทำงานหรือทำธุรกิจส่วนตัวบางอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ เรื่องการเงินเงินดีค่ะ แต่จะได้เงินจากการเดินทางหรือเซลล์ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์โบรกเกอร์นายหน้าหรือเกี่ยวข้องกับการพูดการจา ความรักใครเคยเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญนะคะ ความรักแม้จะมีคู่ก็ไม่ค่อยจู๋จีกันหมั่นเติมไฟรักนิดนึงค่ะ เรื่องสุขภาพระวังอุบัติเหตุของร้อนฟืนไฟดื่มน้ำน้อยจนเกินไปหมั่นทำบุญถวายตะเกียงหรือหลอดไฟค่ะ เรื่องการงานคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงและมั่นใจอะไรหลายๆอย่าง เรื่องเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา พี อาร์ ประชาสัมพันธ์นายหน้าการค้าขาย หรือเกี่ยวข้องกับคำพูดจะดีมากๆนะคะ เนื่องจากคุณเป็นคนที่มีความพยายามสูง การเงินได้เงินมาครอบครัวช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ช่วงนี้เวลาจะทำอะไรจะประสบความสำเร็จค่ะ เนื่องจากผลบุญสนอง ความรักใครที่โสดมีเกณฑ์ได้เจอเจอปิ๊งปังกับใคร ลงเอยและลงตัวค่ะ สุขภาพระวังเจ็บคอร้อนในปวดฟันและปวดเมื่อยเนื้อตัวค่ะ เรื่องการงานบางครั้งคุณกำลังลังเลว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่เพื่อนเก่าคนเก่าลูกค้าเจ้านายเก่ามีการวนกลับมาค่ะ แม้จะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ไม่ค่อยได้เพราะโดนตัดปีก คุณต้องหาเองจ่ายเองใช้เองเหนื่อยเองในเรื่องของการเงินค่ะ ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอาจจะมีเรื่องช็อกเพราะต้องเสียเงินเยอะในช่วงนี้ค่ะ เรื่องความรักจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง รักพี่เสียดายน้องแอบเช็คแอบดูแอบมองเนื่องจากรักสามเศร้าในอดีต สุขภาพระวังปวดเมื่อยเนื้อตัว แล้วก็ระวังเรื่องโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่าค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้จะมีบุตรหลานบริวารลูกน้องเข้ามาช่วยงานใหม่ๆนะคะ และสิ่งที่คุณคาดคิดเอาไว้อาจจะท้อแท้อะไรก็ตาม เดี๋ยวทุกอย่างจะกลับในพลิกผันในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ แต่คุณจะมักจะเกรงใจบุตรหลานบริวารลูกน้องจนเกินไป เรื่องการเงินเสียเงินให้กับบริวารลูกน้องครอบครัว แต่เงินก็พอหมุนได้ค่ะ ในนี้แนะนำให้ใส่บาตรถวายสังฆทานบ้างค่ะ เรื่องความรักชนะเอาใจใส่กันและกันมากกว่านี้มัวแต่เอาชนะกันจนเกินไปค่ะเรื่องสุขภาพอ้วนง่ายแก๊สแน่นท้องอืดตดลมเลยค่ะ ช่วงนี้เรื่องการงานระวังเอกสารสัญญาคดีความตัวบทกฎหมายหรือรู้สึกน้อยเนื้อน้อยใจคนร่วมงานเจ้านายลูกน้องนะคะให้ระวังการมีเรื่องราวทะเลาะและก็ไม่ค่อยสนใจกันแต่โชคดีจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยในเวลาที่คุณกำลังแย่การเงินเสียเงินให้กับคนรักหรือกับครอบครัวโดยเฉพาะสุขภาพของผู้ใหญ่ค่ะเรื่องความรักรักสามเศร้าคาราคาซังรักพี่เสียดายน้องต้องระมัดระวังคนมีคู่แล้วไม่ค่อยจู๋จีกันค่ะเรื่องสุขภาพช่วงนี้ปวดบริเวณคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังตาไตปอดค่ะผู้หญิงระวังมดลูกค่ะ ช่วงนี้การงานโดดเด่นมากๆนะคะคุณจะได้มีการขยับขยายหรือเป็นที่สองหรือเบอร์สองหรือมีคนเข้ามาช่วยเรื่องงานต่างชาติต่างถิ่นต่างประเทศดีมากๆมีเกณฑ์เดินทางค่ะและที่สำคัญมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับมากๆการเงินช่วงนี้เงินเข้ามาเหลือกินเหลือใช้เลยค่ะแม้จะมีรายจ่ายเยอะจ่ายให้กับคนในครอบครัวมากซะส่วนใหญ่มีเกณฑ์ซ่อมรถซ่อมบ้านค่ะเรื่องความรักจะได้เจอเจอชาวต่างชาติต่างถิ่นอยากมีลูกก็มีเกณฑ์มีลูกค่ะสุขภาพช่วงนี้แข็งแรงดีค่ะนอนไม่ค่อยพอนิดหน่อย เรื่องการงานจะมีเพื่อนเก่าคนเก่าลูกค้าเก่าวนกลับมานะคะแม้จะขัดแย้งอะไรกับใครบางคนแต่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไปกันได้ค่ะจะมีลูกน้องเข้ามาใหม่ๆด้วยค่ะการสัมภาษณ์เกิดขึ้นสำหรับเรื่องการเงินการเงินชอบพูดคำว่าไม่มีตังเนี่ยนะคะออกจากปากฉะนั้นต้องไม่พูดการเงินแม้เข้าซ้ายจะจ่ายขวาแต่ก็มีเงินเก็บค่ะช่วงนี้การเงินอยากจะท่องเที่ยวอยากจะไปให้รางวัลกับตัวเองความรักขัดแย้งกับตัวเองบางครั้งก็อยากมีบางครั้งก็ไม่อยากมีแต่คนเก่าๆจะกลับมาสุขภาพเจ็บคอร้อนในปวดฟันค่ะ เรื่องการงานค่อนข้างประสบความสำเร็จคุณมีพระพรหมนะคะ อธิษฐานจิตถึงท่านได้ แล้วคุณเป็นคนที่อธิษฐานแรงกล้า จะมีการโยกย้ายอะไรบางอย่าง เสียเงินกับบ้านใหม่รถใหม่หรือการโยกย้ายแล้วดีค่ะ เรื่องความรักบางครั้งคุณฝันเยอะจนเกินไป หรือสเปคสูงค่ะ แต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่จะมีการมอบของขวัญของกำนันให้ค่ะ สุขภาพช่วงนี้ปิดแมสนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องนอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นปวดบริเวณคอบ่าไหล่ค่ะ เรื่องการงานคุณจะได้งานใหญ่ๆมานะคะ แต่แบ่งจัดสรรปันส่วนบางอย่างจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือค่ะ ผู้ใหญ่คนนี้มีอำนาจมากๆ เรื่องการเงินแม้จะได้เงินมาแต่ก็ต้องแบ่งครึ่งๆกลางๆค่ะ ไม่ได้เต็มนะคะ แต่ก็ได้เงินก้อนมาพอสมควร ความรักขังใจกับคนเก่าๆ ความรักเก่า เรื่องราวเก่าๆ แฟนเก่า แต่ระวังต้องแบ่งคนรักให้กับใคร ฉะนั้นเช็คดีๆว่าเขามีคนอื่นหรือคุณมีคนอื่นหรือเปล่า เรื่องสุขภาพดื่มน้ำน้อยจนเกินไป ปวดบริเวณคอบ่าไหล่ไม่ค่อยออกกำลังกายค่ะ ใครอยากจะได้แผ่น มงคลชีวิตนะคะ ประสบความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานการเงินความรักสุขภาพ ติดคริสตัลแท้จากสวารอฟสกี้ติดโทรศัพท์ในกระเป๋าสตางค์ในรถหรือที่ทำงานก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะได้ลิปสติกสาลิกาปากหวานนะคะ สามารถอันนี้ปลุกเสกด้วยนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดค่ะ ใครที่มีปัญหาปวดเมื่อยเนื้อตัวทั้งกลางวันและกลางคืนก่อนนอนหลับยาก ชัญญาแนะนำ ตัว Office Syndrome Massage Oil ผ่าน อย.ด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้กลางวันและในนี้ก่อนนอนกลางคืนกลิ่นลาเวนเดอร์หอมสดชื่นมากๆ หลับสบายค่ะ ถ้าคุณอยากจะได้อะไรก็ตามเข้าไปที่ ไลน์ แอด เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ สำหรับการสมัครเรียนค่ะ สำหรับของเข้าไปที่ ไลน์ แอด ชัญญามูเตลู แอท ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ เอ็ม ยู ที อี แอล ยู ค่ะ หรือถ้าใครอยากจะดูดวงโทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก เข้าไปที่ติดต่อชัญญาที่ Facebook เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ ไอ จี เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ หรือเพจอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัสค่ะ วันนี้ชัญญาลาไปแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ